สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทบ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของโคกกระสุนหรือหนามกระสุนค่ะ สรรพคุณของโคกกระสุนนะคะ เมล็ดตากแห้งใช้ทำเป็นยาลูกกลอน กินบำรุงร่างกาย เชื่อว่าจะทำให้เป็นหนุ่มขึ้นนะคะ มีกำลัง หายเหนื่อยล้า และสำหรับผู้ที่อ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรง โดยใช้โคกกระสุน กำลังวัวเถลิง กำลังเสือโคร่ง และเครือเขาแกบมาต้มกินค่ะ ทั้งต้นและผลมีรสขมเผ็ด เป็นยารสสุขุม ออกฤทธิ์ต่อปอดและตับ ใช้เป็นยาแก้อาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะ แก้ปวดศีรษะได้ค่ะ ผลใช้เป็นยาลดความดันโลหิตสูง แก้ตาแดง น้ำตาไหลมาก ด้วยการใช้ผลโคกกระสุน 15 กรัม เก๊กฮวย 20 กรัม ชุมเห็ดเทศ 30 กรัม และชะเอม 6 กรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทาน หรือจะใช้ผลแห้งอย่างเดียวก็ได้ โดยนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาลดความดันโลหิตค่ะ ทั้งต้นมีรสเค็มเล็กน้อย ใช้เป็นยาแก้ไข้ทับระดูได้ค่ะ ใช้เป็นยาแก้ไอ ขับเสมหะ หลอดลมอักเสบ ทั้งต้นนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ตาสว่างค่ะ ใช้เป็นยารักษาอาการอักเสบในช่องปาก ใช้เป็นยาแก้ปวดฟันด้วยการใช้รากนำมาฝนกับน้ำ แล้วนำมาถูกับฟันที่มีอาการปวดค่ะ เมล็ดใช้เป็นยาแก้ผอมแห้ง ทั้งต้นใช้เป็นยาขับปัสสาวะ แก้นิ่ว แก้ปัสสาวะพิการ หรืออาการปัสสาวะปวด หรือกระปิดกระปอย หรือขุ่นข้น ปัสสาวะเป็นสีเหลืองเข้มหรือมีเลือดค่ะ ส่วนตำรับยาแก้ปัสสาวะขัดอีกตำรับ จะใช้โคกกระสุนทั้งต้นนำมาผสมกับหญ้าแพรกทั้งต้น อ้อยดำทั้งต้น และแห้วหมูทั้งต้น นำมาต้มกับน้ำสามส่วน เอาหนึ่งส่วนใช้กินครั้งละครึ่งแก้ว วันละสามเวลา นอกจากนี้ผลก็มีสรรพคุณเป็นยาแก้นิ่วได้ด้วยเช่นกันค่ะ ใช้เป็นยาขับระดูขาวของสตรี ผลแห้งหรือทั้งต้นค่ะ ผลแห้งใช้ต้มกับน้ำดื่มจะช่วยทำให้คลอดบุตรได้ง่ายยิ่งขึ้น ใช้เป็นยารักษาหนองในโดยใช้ผลแห้งหรือทั้งต้นค่ะ ผลแห้งใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงตับไต กระดูกและสายตา หรือจะใช้ทั้งต้นจำนวน 1 กำมือนำมาต้มกับน้ำสามแก้ว แล้วต้มให้เหลือหนึ่งแก้ว กรองเอาแต่น้ำยามาดื่มครั้งละครึ่งแก้ว วันละสองครั้งก่อนอาหารเช้าและเย็น ใช้เป็นยากระจายลมในตับ กล่อมตับ โดยใช้ทั้งต้นค่ะ ตำรับยาแก้ผดผื่นคัน ระบุให้ใช้ต้นแห้ง 100 ถึง 120 กรัม เมล็ดปอ 60 กรัม ดอกสายน้ำผึ้ง 40 กรัม และคราบจักจั่น 30 กรัม นำมาบดให้เป็นผง ทำเป็นยาลูกกลอนรับประทานค่ะ ถ้าชอบคลิปที่เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ